สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ รถน้ำแข็งมาส่งแล้วนะคะวันนี้ ป้าสาก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ FC วันนี้อาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แม่นหยัง <laughs> สงสัยแตงโมหน่วยใหญ่บ่ หาเลขบ่ หาราคา โอ้ <laughs> รุ่นปะ โอ้ ได้อยู่บ่ 60 เออ แม่นหยังเกาะ ซื้อมาแต่ไส จักสอบแล้วน้ำแข็งน่ะ สอบหนึ่งบ่ ลุงเสือก่อไฟผิงนะคะ FC นะคะ หนาวนะคะ โอ้ คนมาส่งน้ำแข็งยิ่งเย็นนะ FC จอดผิงไฟซะก่อนนะ จั่งไปนะคะ วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ นะ ป้าสาอาบน้ำแต่เช้านะคะ อาบเสร็จก็อุ่นนะคะ เมื่อคืนบ่ได้อาบนะคะ FC <laughs> เมื่อคืนไม่อาบน้ำนะคะ หนาวนะคะ มาถึงก็ดึกแล้วนะ ก็เลยไม่อาบนะคะ ก็ลุกอาบแต่เช้ามืดเลยนะคะ อารมณ์บ่ทันได้ดี ลุงเสือนึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ วันนี้ลุงเสือลุกนึ่งข้าวเด้อพี่น้อง ป้าสานอนตื่นสายนะคะ ลุงเสือลุกนึ่งเองนะคะ หาขากล้องก่อนนะ โอ้ อยู่ไสเนาะ โอ้ อยู่พุ้นนะ
ค่อยลุกคือเฮาเนาะ เขาเฮ็ดอันโฮงอันยาวๆ คานใส่แล้วก็เสียบหลักแล้วก็สร้างหมุนพอมัน
พอมันแหบ
เยื่อมันออก เยื่อมันติด เยื่อมันติดอันไม้
ใครอยู่เว้ย มื้อนี้อาบน้ำแต่เช้าบ่หนาว
ว่ามันแล้วยังขึ้นบ่
ว้าย
ยามหมู่สิ ยามหมู่สิบ่ได้เสียว่า
เบิดมื้อ
มันหนาวเว้ย อาบหัวมันแล้ว ว้าย โอ้ย อากาศหนาวนะพี่น้อง มื้อนี้บ่หนาวเท่าใด ไปแม่พาเฮ็ดแนวกินแม่เจ้านะ
กินโลด ไปอยู่กินใต้แต่มื้อคืนว่าไปบ่ได้ไป
อ่าน คักหลายเนาะ เพิ่นมีหม่องกินเนาะ บ่
โอ้ เฮ็ด บ่เฮ็ดบาด เหลือต้นหนึ่งไว้ให้ ว่าไว้เป็นหลักฐาน บ่แล้ว บ่ได้กดมาเมื่อวาน อย่าให้กูขึ้นเด้อ คือกูในใจ บ่ เฮ็ดแต่เดียวมาหาไป เอาลูก
<laughs> ลูกหลานมาว่ามันสิลุกย่างพึงพังบ่แม่นบ่
คือว่าช่วงหนึ่งเขาเปิดเพลง คือว่ามาเต้น สันดานคึกในใจเราหั่นล่ะ
บ่ ลาวก็สิยกแต่มือหั่นล่ะ
เออ
ลูกหลานมาก็มีแฮงตั๊ว ดีใจ มีหมู่เด้
แล้วก็ให้ลูกสาวเราไปซื้อวิสกี้ 40 ขวดใหญ่หนึ่งมาตั้ง กับเอ็มร้อย ข้อยกินเอ็มร้อยขวดหนึ่ง
ไว้รับแขกบ่
ซึ่งมันกินแต่เหล้าแดง เงินเบิดสองกลมกับแบน ข้อยไปซื้อให้กลมหนึ่งกับแบนหนึ่ง คนนายแหล่เอาให้ไปซื้อกลมแล้วมันบ่มีเงินประเทศ
บ้านบะพู้น ซะสิอึด
เขาจะไปซื้อบ้านบะให้ช่วงค่ำ
บัดนี้อัน หยังวะ โป๊ยเซียน โอ้ ต้นมันแก่นะ เอฟซี เนาะ ดอกก็ไม่ดกเหมือน บ่ได้เอาปุ๋ยมาเหยาะมันเนาะ เมื่อก่อนนี้ดกมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มันก็ ต้นมันเริ่มเฒ่าแล้วพี่น้อง ต้นเริ่มใหญ่เนาะ เริ่มเฒ่า อันนี้ดอกสีแดงนี้จักจะรอดจักบ่รอดเนาะ แต่ก็เป็นดอกอยู่นะคะ โอ้ <laughs> สาวใหญ่ทางใดมาบาดนี้ คือใส่โบผมปานผู้สาวแท้
โอ้ย ผู้สาวนี่เนี่ย
<laughs> สาวใหญ่บ่ อีหยังอยู่หัวบาด
เนี่ย โอ้ย หนาว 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 หนาว
โอ้ย ก็หนาวหั่นแหล้ว เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่เว้ย
โอ้ย มันบ่หนาวเด้
เอ้า เจ้าขี่รถเนาะ บ่หนาวก็ลองเบิ่งซั่นตั๊ว แต่ข่อยใส่เสื้อแขนยาวสองสามโตพู้น ก็ซั่นซะสิขี่รถได้ หนาวแท้ เย็นค่ะ เย็นเนี่ย ป้ามานะ FC นะคะ อันนี้ก็คือแม่ของบ่าวมืดนะคะ ป้าเบี้ยวเนาะ พี่สาวคนโตนะคะ กับลุงนะ คนโต แล้วก็ลุงเสือนะคะ โอ้ย ดอกไม้พี่น้องเอ้ย หลายสีนะคะ คุณนะ สีนี่ก็สวยสวย โอ้ย กำลังจะบานนะคะ FC นะคะ ตอนเช้าๆ เนาะ ดอกไม้นะคะ มีหลายสีเลย มันแข็งบ่
เจ็บชิบหายแล้วอะ
ก็เชือกใหญ่ผลึก
บ่ ไอ้
ยาง
สายยางมันแข็ง เพราะว่าเขาปัดนะ มันเลยมีห้อย ก็เลยเอาผ้าขนหนูไปไอ้มัดไว้เพิ่นน่ะ เอาเฮ็ดชั่วคราวก่อนเดี๋ยว
เอายาก่อนอาหารก่อน
ก็เลยถาม
30 นาทีเพิ่นได้
แต่
มันกินไปให้อยู่ช่วงหนึ่ง
ป้าเบี้ยว ไป
เอาตรงก็แตก
ซ้าย บ่มีดอก
เรียกว่ามื้ออื่นเขาสิงายพาข้าวเขานางไว้ไปเบิ่งกันนะ เขามีหยังงานซะดอกว่ะ ไปแล้วมีทีมซิมอยู่ก็นั่งหัวขวนอยู่
เครื่องก็บ่มี
บ่ มื้อนี้ล่ะกัน เขาสิตั้งมื้อนี้ล่ะ มื้อหัวหมู
เออ สิไปฟ้อนมื้อนี้ล่ะติ
เออ
<laughs> อุตส่าห์ลงไปอย่างดีติ
ไปแล้วที่นี่ขึ้นรถนำ
<laughs> เออ หาผักทำกับข้าวให้ปู่นะ โอ้ อันนี้ก็หากับข้าวอีหยัง อันนี้ก็ได้
ว่ามันถือหัวเห็ดได้เจียว ผิดหวังที่เธอไปมีคนใหม่
<laughs> ลูกคอ เออ <laughs> ลูกคอบ่ธรรมดา <laughs> ครับ <laughs> ลุงเสือร้องเพลงอารมณ์ดีนะ FC นะคะ นะ ก็ป้าเบี้ยวนะ ก็ขึ้นมานะ แวะมาเล่นนะคะ มาหาผักไปทำกับข้าวให้ปู่ผ่องนะคะ เนาะ เพิ่นก็เอากับข้าวมาเยอะนะคะ มาจากชลบุรีนะคะ เป็นไก่เป็นเป็ดเนาะ ป้าเบี้ยวเลี้ยงไว้เต็มบ้านนะ FC เมื่อวานก็ฝากไปที่โคกหนองนานะคะ ไก่สองตัวบักใหญ่นะคะ กับไข่นะ FC ไข่ข้าวนะคะ ที่เพิ่นขายนะคะ โอ้ย ดอกกำลังออกดอกเหลืองเออเฮอนะคะ ป้าสาก็จักสิเฮ็ดหยังกินนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ลุงเสือก็จะลงไปกินข้างล่างกับป้าเบี้ยวนะคะ ป้าสาก็จะไปอยู่นะคะ แต่ว่าป้าสาส่วนมากก็จะกินข้าวเจ้าเนาะ ก็จะกินกับข้าวบ่คือหมู่นะคะ FC นะคะ เป็นปลาหมึกเป็นอะไรป้าสาไม่อยากนะคะ มันก็มีอยู่นะคะกับข้าวเนาะ ปลาหมึกนะ ป้าสายิ่งไม่ค่อยเอาเข้าปากเลยนะคะ คือไม่ชอบกินนะ ตั้งแต่ไปขายนะ FC ไปขายปลาหมึกย่างนะ 2 ปีนะ ป้าสาก็เลยเบื่อปลาหมึกไปเลยนะคะ ไม่เคยกินเลยจริงๆ นะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ